คลื่นลมแรงที่ทะเลตราดสูงกว่า 3 เมตร เรือโดยสารเกาะกูดหยุดวิ่ง ส่วนเรือเฟอร์รี่ฝ่าคลื่นลม เรือประมงนับร้อยจอด ชลประทานเผยปริมาณน้ำสะสมในอ่างมีเกิน40%แก้ปัญหาน้ำล้นอ่างโดยเฉพาะ ประตูระบายน้ำเขาสมิง จังหวัดตราดเตือนประชาชนเฝ้าระวังปัญหาจากฝนตกหนักคลื่นลมแรงจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัยสังคมไทยเป็นสุขโทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
คลื่นลมแรงที่ทะเลตราดสูงกว่า 3 เมตร เรือโดยสารเกาะกูดหยุดวิ่ง ส่วนเรือเฟอร์รี่ฝ่าคลื่นลม เรือประมงนับร้อยจอด จากการที่มีคลื่นลมแรงและฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดตราดช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา รวมถึงมีการประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาที่เตือนประชาชนและเรือประมง เรือโดยสารให้ระมัดระวังในช่วงนี้ ซึ่งที่ท่าเรือเฟอร์รี่เกาะช้าง ที่ท่าเรือบ้านธรรมชาติตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมีคลื่นลมแรงคลื่นมีความสูงถึง 3 เมตรทำให้การเดินทางไปยังเกาะช้างโดยเรือเฟอร์รี่ได้รับผลกระทบจากการมีคลื่นลมแรงทำให้เดินทางลำบากมากยิ่งขึ้นและทำให้เรือโคลงเคลงไปมาตลอดการเดินทาง 20-25 นาที อย่างไรก็ตามกัปตันจึงต้องใช้ หัวเรือชนคลื่นเพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบจากความแรงของคลื่นลมขณะที่เรือประมงขนาดเล็กที่ทำประมงบริเวณช่องช้างและบริเวณหน้าอ่าวไทยห่างจากเกาะช้างไป 3-4 กิโลเมตรต้องรีบนำเรือเข้าฝั่งเนื่องจากมีคลื่นลมแรงและหากไม่นำเรือกลับเข้าฝั่งอาจจะล่มกลางทะเลได้ ส่วนที่บริเวณบ้านอ่าวสับปะรดเรือประมงทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่กว่า 100 ลำต่างหยุดทำการประมงและนำเรือประมงมาจอดหลบคลื่นลมที่อ่าวสับปะรดเพื่อรอให้คลื่นลมสงบก่อนที่จะเดินทางออกไปทำประมงซึ่งเป็นวันที่ 4 ที่จะต้องหยุดทำประมง ด้านนายเกียรติศักดิ์รับพึงวอกัปตันเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะช้างบอกว่าคลื่นลมแรงมาประมาณ 3 วันแล้วทำให้การเดินทางต้องระมัดระวังและไม่บรรทุกรถยนต์มากจนเกินไปเนื่องจากคลื่นลมที่มากระแทกเรืออาจทำให้เรือโคลงเคลงไปมาเพราะคลื่นที่มากระแทกต้องใช้หัวเรือชนซึ่งอาจจะทำให้เรือเฟอร์รี่ยกขึ้นลงได้
วันที่12 แล้ว
คลื่นลมแรงมากี่วันแล้วคะ
ก็ให้ชาวเรือระมัดระวังหน่อย
ครับ
การเดินเรือ
คลื่นลมแรงมากี่วันแล้วพี่
เริ่มตั้งเมื่อวานนะ
อืม
แต่วันนี้จัด
จัดเลยใช่ไหม
จะเป็นอย่างนี้ไป อีกนานนะ
ก็ถึงวันที่เขาประกาศนะ ก็ มาปรับนิดหน่อย ไม่ให้กระทบกระเทือน กับผู้โดยสาร
อย่างไรก็ตามเรือเฟอร์รี่ไม่เคยประสบอุบัติเหตุ ซึ่งก่อนออกจากท่าเรือจะตรวจสอบพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยเสมอ ล่าสุดนายเดชาธรจันอบ นายกอบต.เกาะกูด อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดเปิดเผยว่า จากคลื่นลมที่รุนแรงในขณะนี้ทำให้เจ้าของเรือโดยสารไปเกาะกูด 3 บริษัท ประกาศงดการเดินทางไปยังเกาะกูดเป็นการชั่วคราวแล้ว เนื่องจากคลื่นลมแรง ส่วนช่วงทะเลเกาะหมากเกาะกูด หากเดินทางไปอาจจะได้รับอันตราย ส่งผลให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางกลับไปเที่ยวเกาะกูดในช่วงวันเข้าพรรษานับร้อย ต้องยกเลิกการเดินทาง ส่วนนักท่องเที่ยวบางส่วนไม่สามารถเดินทางกลับมานอนค้างที่เกาะจนกว่าคลื่นลมจะสงบและเดินทางกลับมาได้ ชลประทานเผยปริมาณน้ำสะสมในอ่างมีเกิน40%แก้ปัญหาน้ำล้นอ่างโดยเฉพาะ ประตูระบายน้ำเขาสมิง นายธเนศปลื้มคิด ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานจังหวัดตราดเปิดเผยว่า ปัจจุบันปริมาณน้ำในอ่างสำคัญของจังหวัดตราดมีปริมาณเก็บสะสมรวมทั้งสิ้น 173 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือมีปริมาณน้ำสะสมอยู่ในอ่าง73%ซึ่งถือว่ามีปริมาณสูง หากฝนตกลงมาในช่วงนี้อาจจะทำให้อ่างเก็บน้ำได้รับผลกระทบ จึงจำเป็นต้องมีการปล่อยน้ำในอ่างออกเพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาในเดือนนี้
อ่างเก็บน้ำของเรานะครับทั้งหมด7อ่างนะครับ ก็มีฝนตกลงมาทุกอ่างเลยนะครับตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศไว้นะครับ ก่อนเข้าฤดูฝนเราก็ได้พร่องไว้แล้วนะครับพร่องไว้ทุกอ่างให้เหลือน้ำอยู่ในอ่างแค่ประมาณ 30% ของความจุของอ่างทุกอ่างนะครับ อันนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีฝนตกลงมานะครับตกทั้งเหนืออ่างแล้วก็ท้ายอ่างนะครับส่วนฝนที่ตกเหนืออ่างเนี่ยเราก็จะ ดูผลกระทบของฝนที่ตกท้ายอ่างนะครับถ้าน้ำในลำน้ำท้ายอ่างมากเราก็จะเก็บน้ำในอ่างไว้ก่อนรอให้น้ำในพื้นที่กับน้ำในลำน้ำเนี่ยทั้งแม่น้ำตราดก็ตามคลองห้วยแล้งก็ตามนะครับรวมทั้งคลองบางพระที่ผ่านเทศบาลนี้ก็ตาม ยุบเราก็จะค่อยๆโรยน้ำจากอ่างทิ้งลงมานะครับเพื่อจะให้เหลือ พื้นที่ว่างที่จะเก็บน้ำอีกประมาณ 70% ของอ่างทุกอ่างนะครับ สถานการณ์ณตอนนี้นะครับก็ ความจุของอ่างโดยเฉลี่ยทั้งหมดเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 70% นะครับซึ่งเกินแผนเราอยู่ประมาณ 40% จากที่เราติดตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ว่าช่วงกลางเดือนกรกฎาคมไปเนี่ยจะมีฝนทิ้งช่วงประมาณสัก2สัปดาห์นะครับซึ่งก็จะเป็นช่วงให้เราสามารถจะระบายน้ำจากอ่างลงมาเพื่อพร่องไว้รับฝนอีกครั้งหนึ่ง
นายธเนศกล่าวถึงการปล่อยหรือระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำเขาระกำส่วนขยายว่าการระบายน้ำของประตูระบายน้ำอ่างเก็บน้ำเขาระกำส่วนขยายผ่านคลองบางพระสู่แม่น้ำตราดส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ที่อ่างส่วนขยายแต่หากมีน้ำมากก็จะระบายไปทางคลองระบายสายใหญ่ซึ่งไปทางแหลมตาโคยแต่ถ้าน้ำระบายไม่ทันเหมือนปีที่แล้วก็จะนำเครื่องสูบจากส่วนกลางไปสูบน้ำเพื่อช่วยระบายออกสู่ทะเลซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำทุกอ่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดสรรหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำจะมีการติดตามประสานงานกันตลอดเวลา จังหวัดตราดเตือนประชาชนเฝ้าระวังปัญหาจากฝนตกหนักคลื่นลมแรงจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าจากการติดตามสภาวะอากาศกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันนี้ไปจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรงลักษณะดังกล่าวทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกขึ้นทางจังหวัดจึงขอแจ้งเตือนประชาชนและเกษตรกรที่อาศัย บริเวณชายฝั่งทะเลที่ราบต่ำริมน้ำที่ลาดเชิงเขาในพื้นที่เสี่ยงภัยทราบเกี่ยวกับภัยอันเกิดจากฝนตกหนักและคลื่นลมแรงซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้กับประชาชนโดยขอให้ดูแลบ้านเรือนให้มั่นคงแข็งแรงชาวประมงควรระมัดระวังในการเดินเรือ พร้อมกันนี้ขอความร่วมมือสื่อในพื้นที่ทั้งวิทยุกระจายเสียงเคเบิลทีวีเสียงตามสายหรือหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังผลกระทบ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอทุกแห่งขอให้เฝ้าระวังและตรวจสอบเส้นทางฝายเขื่อนอ่างคันกั้นน้ำตลอดจนสิ่งก่อสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงหากพบไม่ปลอดภัยหรือติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตขอให้ดำเนินการตามหน้าที่โดยเคร่งครัดนอกจากนี้หากพบต้นไม้ใหญ่ที่มีลักษณะไม่ปลอดภัยขอให้เจ้าหน้าที่ตัดแต่งกิ่งพร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเฝ้าระวังเพื่อเตรียมรับสถานการณ์
ท่องเที่ยวที่เกาะกูด หรือจะพักผ่อนที่เกาะกูด แวะพักที่สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาเรามีบ้านพักทรงไทย และบ้านพักสไตล์บาหลี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่บ้านคลองมาดติดต่อห้องพักที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-564-1472 และ 034-217-042
เข้าพรรษานี้พ่อว่าจะเลิกเหล้า
เลิกครบพรรษาเลยนะพ่อ
ครบเลยเหรอ
ครบเลยพี่ ครบไปเลย
ทุกคนพร้อมช่วยคุณงดเหล้าให้ครบพรรษา เริ่ม 12 กรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดยนายธีรวัฒน์แสงจันทร์ผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดตราด อำเภอคลองใหญ่ร่วมสภาวัฒนธรรมอำเภอคลองใหญ่รวมถึงสถานศึกษาจัดหล่อเทียนจำนำพรรษาและแห่เทียนพรรษา ที่วัดคลองใหญ่นายสุทธาธรรมอำนวยสุขนายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการเปิดงานประเพณีหล่อเทียนจำนำพรรษาและแห่เทียนพรรษาประจำปี 2557 โดยมีนางอาภรณ์ชัยสิริประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอคลองใหญ่สถานศึกษาทุกแห่งในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่เข้าร่วม โดยพิธีในช่วงเช้ามีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งรอบพระอุโบสถหลังทำพิธีบุญเป็นพิธีการหล่อเทียนจำนำพรรษาโดยนายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธาน สำหรับการจัดพิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาและแห่เทียนจำนำพรรษาในครั้งนี้เป็นการสร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมให้แก่อำเภอคลองใหญ่เพื่อเป็นการสืบสานและดำรงประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่รวมทั้งเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนักเรียนและผู้ที่ร่วมประเพณีเพื่อเป็นการส่งเสริมค่านิยมปลูกฝังจิตสำนึกในการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีและยังเป็นการสร้างความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานราชการและชุมชนอีกด้วย สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแห่พิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาการสมโภชเทียนพรรษาและการแห่พรรษา เตรียมพร้อมศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service รองรับการกลับมาทำงานของแรงงาน เวลา 9 นาฬิกานางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมของศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service ที่ห้องประชุมทานมะยมศาลากลางจังหวัดตราดเพื่อเตรียมให้บริการกับนายจ้างและแรงงานต่างด้าวที่จะกลับเข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดตราดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าตราดกล่าวว่าการตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service เป็นไปตามประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เรื่องมาตรการชั่วคราวในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์เพื่อทำหน้าที่ออกใบอนุญาตทำงานชั่วคราวให้กับต่างด้าวและจัดระเบียบแรงงานโดยกระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักและปฏิบัติงานร่วมกับกระทรวงแรงงานกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อให้ดำเนินการตามศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service ของจังหวัดตราดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงได้มีการซักซ้อมความเข้าใจขั้นตอนในการให้บริการให้เป็นไปด้วยความสะดวกสบายเรียบร้อยซึ่งศูนย์นี้จะตั้งขึ้นที่ศาลา100 ปีตราดลำลึกและโรงพยาบาลตราดซึ่งสามารถรองรับจำนวนแรงงานจดทะเบียนได้มากถึง500 คนต่อวัน สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดนำผู้ถูกคุมประพฤติตัดแต่งต้นโพที่วัดลำดวนหลังเกิดลมพายุพัดกิ่งหักตกใส่หลังคาศาลาจนกระเบื้องแตกเสียหาย เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 8 กรกฎาคม 2557 ที่วัดลำดวนตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายถาวรกูลสิริผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตราดนำผู้ถูกคุมประพฤติจำนวน 20 คนมาทำการตัดแต่งกิ่งต้นโพของวัดลำดวนที่มีอายุเกือบ 100 ปีโดยมีชาวบ้านหมู่ 7 ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราด นายถาวรกล่าวว่าได้รับการประสานจากพระครูปลัดเหลงประภาโสเจ้าอาวาสวัดลำดวนและนายเกษมรอดมั่นอดีตสท.หนองเสม็ดและนายสมคิดอินทรประเสริฐอดีตรองนายกเทศบาลตำบลหนองเสม็ดในการช่วยตัดแต่งกิ่งต้นโพของวัดขนาดใหญ่ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างศาลาที่เป็นประดิษฐาน พระพุทธรูปองค์ใหญ่จำนวน2 องค์ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงที่มีฝนตกหนักและมีลมแรงกิ่งของต้นไม้ได้หักตกใส่หลังคาทำให้กระเบื้องบางส่วนแตกทำให้น้ำฝนรั่วไหลลง พระพุทธรูปตนจึงได้นำผู้ถูกคุมประพฤติจำนวน 20 คนมาช่วยดำเนินการให้
ครับก็วันนี้นะครับก็มีผู้
เอาอันนี้ได้กิ่งนี้ก่อนเนี่ย
ถูกความประพฤตินะครับที่ศาลสั่งให้ทำงานบริการสังคมนะครับได้มาร่วมบำเพ็ญประโยชน์กับทางวัดลำดวนนะครับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติเงื่อนไขของศาลด้วยก็มาร่วมทำความสะอาดและถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลครับ
เอาเหล็กก่อน หายไปก่อนเดี๋ยวนี้ค่อยหมู เอาน็อตมาเผื่อสักอันนี้
ทางด้านพระครูปลัดเล้งบอกว่าเมื่อ2 วันที่ผ่านมาในช่วงกลางคืนมีฝนตกหนักรวมถึงมีลมพัดแรงประกอบกับวัดลำดวนนั้นอยู่บนเนินเขาทำให้รับลมและพัดแรงได้พัดกิ่งของต้นโพขนาดใหญ่ที่มีอายุมาก จนหักลงมาใส่ หลังคาของศาลาและได้รับความเสียหาย จึงได้ปรึกษากับญาติโยมในการหาคนมาช่วยตัดแต่งกิ่งเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบเมื่อลมพายุพัดในคราวต่อไป
พอวันนี้ก็ได้ขอคนงานของคุมประพฤติโดยการนำของ อดีตสทนะเกษมรอดมั่นที่ได้นำคนเข้ามาช่วย แล้วก็ ขอรถกระเช้าจากเทศบาลตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองตราดนะก็ได้เข้ามาช่วย แล้วก็มีรถเครนจากญาติโยมหลายๆคน เพราะเราต้องตัดแต่ง เพื่อให้มันสวยงามและจะได้ บูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาศิลาแลงที่ กิ่งมันได้ลงมาทับเมื่อวันที่ 12 เมษายนเวลาประมาณ 17.00 น.ก็คงจะสำเร็จในวันนี้ ถึงเราจะได้ทำการบูรณะได้อีกต่อไป
อำเภอคลองใหญ่ร่วมสภาวัฒนธรรมอำเภอคลองใหญ่รวมถึงสถานศึกษาจัดหล่อเทียนจำนำพรรษาและแห่เทียนพรรษา ที่วัดคลองใหญ่นายสุทธาธรรมอำนวยสุขนายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการเปิดงานประเพณีหล่อเทียนจำนำพรรษาและแห่เทียนพรรษาประจำปี 2557 โดยมีนางอาภรณ์ชัยสิริประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอคลองใหญ่สถานศึกษาทุกแห่งในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่เข้าร่วม โดยพิธีในช่วงเช้ามีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งรอบพระอุโบสถหลังทำพิธีบุญเป็นพิธีการหล่อเทียนจำนำพรรษาโดยนายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธาน สำหรับการจัดพิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาและแห่เทียนจำนำพรรษาในครั้งนี้เป็นการสร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมให้แก่อำเภอคลองใหญ่เพื่อเป็นการสืบสานและดำรงประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่รวมทั้งเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนักเรียนและผู้ที่ร่วมประเพณีเพื่อเป็นการส่งเสริมค่านิยมปลูกฝังจิตสำนึกในการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีและยังเป็นการสร้างความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานราชการและชุมชนอีกด้วย สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแห่พิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาการสมโภชเทียนพรรษาและการแห่พรรษา
5 ปีที่แล้ว สึนามิ พลัดพรากความหวังไปจากเรา แต่ยังมีแสงสว่าง จากการได้รับโอกาส มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้โอกาสที่จะได้เรียนรู้ แต่ยังทำให้เราได้เรียนรู้ ที่จะให้โอกาส แก่คนอื่นต่อไป สิ่งที่สึนามิ พัดไปจากเราไม่ได้ นั่นก็คือโอกาส
มหาวิทยาลัยรังสิต ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปันโอกาส
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night